ก็เลยว่า มาเห็นความฝันพ่อให้เป็นจริงกันนะ คิดฮอดพ่อหลายนะจ้า
พ่อก็คิดฮอดก้อย เพราะว่า เมื่อวานมั้งเมื่อก่อนมั้ง พ่อกำลังสิแต่งหน้านี่แหละแต่ว่าพ่อนอนหลับ คนขับรถก็เลยมาปลุกดึงขาเพราะว่าพ่อพ่อฮอดเวลาพ่อสิออกแล้ว ทั้งๆที่พ่ออยู่ในขาบความฝันของกับอีหลา คิดฮอดลูก คิดฮอด
คิดฮอดพ่อกันจ้ะ
มีมีมันหากูที่ครับขอบขอบใจหลายๆ
หนู
ตลอดเวลาที่ผ่านมาสองปี หน้าอีหลาพ่อบ่เคยเห็นเลย เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์ สุขภาพแข็งแรง
ค่ะพ่อ หนูกายคิดฮอดพ่อตลอดเวลา ตั้งแต่จากออกตั้งแต่ออกจาก ศิลปินภูไทไปอะค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของหนู ถ้าบ่มี พ่อวีระพงษ์บ่มีศิลปินภูไท คือสิบ่มีก้อยชาลินีในมื้อนี้ให้พี่น้องได้ฮู้จัก จากเด็กน้อยที่ลำบ่เป็นคนบ่ฮู้จักเลย ก็ เป็นอีก อันหนึงที่เฮ็ดให้คนฮู้จักหนูก็ย้อนว่า คำว่าก้อยชาลินีศิลปินภูไทค่ะพ่อ
พ่อภูมิใจ ที่พ่อได้สร้างคนคนหนึ่ง ฮ้องไห้แล้วฮ้องไห้เล่า ให้อย่ากลับขึ้นบ้าน พ่อวี่ก็บอกว่าอีหลาอย่ากลับตัวโลกอดทนเป็นศิลปินต้องอดทน อีหลามาฮอดได้ถึงมื้อนี้ เป็นสิ่งที่พ่อภูมิใจ ที่สร้างเด็กน้อยคนหนึ่ง จากดินจากดอน จนมาเป็นศิลปิน ที่ประชาชนยอมรับ ขออีหลาดังๆต่อต่อไป
จ้าพ่อ
แล้วมาดี เสียมาอยู่น้องพ่อ เรียกเอาพวกมาอะไรมาให้พ่อซื้อ
ให้มาอยู่น้ำดีบ่ค่ะพี่น้อง
จะคอยคุยกันเนาะ
จ้า
เดี๋ยวอีพ่อจะที่ลงไปคุยกับอีหลาเองว่า
แต่ว่าหนูขอพ่ออีกอย่างหนึ่งได้บ่
ขอย่างได้
ธนุธนุมานี่
ขอย่างบ่ผม
พ่อปลดเพชรหนูก่อนได้บ่ ปลดบล็อกเพชรหนูก่อนได้บ่